สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชรากรแก้วประดับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดพระอาจเลขที่ 3 ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวกับการ ดูแลตัวเองให้อย่างไรให้พ้นผ่านวิกฤตโควิด-19 ไปชมกันค่ะ เราจะมาดูวิธีการใส่แมสถอดแมสและทิ้งแมสกันค่ะ เรานะคะจะใช้เป็นแมสแบบนี้นะคะ เราจะนำสีดำนะคะไว้ด้านนอกค่ะ และนำสีขาวนะคะไว้ด้านในค่ะ แล้วเรานะคะจะเอาทางที่มีเหล็กนะคะ วางข้างบนและทางที่ไม่มีเหล็กนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ เราก็ใส่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็บีบนะคะ ตรงสันจมูกให้แน่นเลยนะคะเหล็กนะ ต่อไปมาดูวิธีการถอดแมสค่ะ อย่าไปสัมผัสมันเยอะนะคะ เพราะบางทีมือเราเนี่ยอาจจะสัมผัสเชื้อโรคได้ นี่ค่ะ ต่อไปวิธีการทิ้งนะคะ ให้เรานะคะจับตรงนี้ค่ะ และนำถุงพลาสติกที่มีหูช่อนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ ผูกเลยนะคะ ผูกให้แน่นหนาเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็นำไปทิ้งในถังขยะสีแดงถังขยะ เชื้อติดเชื้อนะคะ ต่อไปค่ะวิธีการล้างมือของเรานะคะนี่ค่ะ บางคนอาจจะใช้กับสบู่บางคนก็อาจจะใช้กับสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะหรือเจลแอลกอฮอล์นั่นเอง เราจะใช้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะฉีดลงไปบนมืออย่างนี้นะคะ แล้วถูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองกันด้วยนะ